นี่ก็เป็นอีกเกมที่เอาหลวงพี่ทองมาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมเราอีกแล้วพี่น้องป้องไปไปรับชมบอลสูว้าว
พอดีเจ้าเขามาพอดีเขาไป
บ้า
Double kill.
ผ่าน
Triple kill. Quadra kill.
เออมันก็จะขี่รถมาใส่กูห้ามน้ำบักผีปอบนี่มันก็บ่จอดบ่เบรกนั่นเนาะ หน้าคอยหลวงพี่
กำลังจะไปเอามัน
แปดตัว
Dominating.
ล้างเขาล้างเขาอีกแล้วหลวงพี่ คอยบ่เห็นป่ะ บ่เห็นตัว
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
สามสี่ห้าสามสี่ห้ามองไอ้บักแดงไงนะมัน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 ขึ้นปอนปอนหัวขึ้นนี้มองกระแพงอ่ะ กระแพงกระแพง
มาหาเขาเลยสิ
อ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมซ้ายอ้อมขวา อ๋อได้ละสวย
ไอ้มันตัดข่อย
เอาไว้หน่อยหลวงพี่เอาละครับจังหวะนี้หลวงพี่ หีดมันหลุดเจ้ามันจะเก่งสักไหนมันจะเก่งสักเจ้าวะหลวงพี่ ฮะเจ้าจะเป็นมือขวาข่อยในอนาคตนะหลวงพี่โอ้โห
มึงตำกูบอกมึงตำกูว่าหมกล้วย
เออบักคุ้ยเนี่ยซ้ำกูบ่อ้าวมันว่า
ทำไปตามข่อยเฉย
มันขี่มาเอาเลยนะมันหลายนะบักเนี่ย
นั่นจะอาจารย์
มีคนออกสลิงมา มีคนออกสลิงมา
อันนี้มันแต่แม่พระบิดา
ยิงแหม่ใส่สลิงไหนจะคือยิงยิงแหม่
นี่ไงสลิงโอนเข้าเมืองมาเนี่ย
อ๋อ เอารถขึ้นซาเนี่ย อุ้ย ปั๊บไหมบ่
พบศัตรูแล้ว
ข้างหลังมีรถอีก
นี่นะ นี่นะไอ้ร่ำไปนะต้องโตคน
มันทุบมันทุบตัวเองมันทุบตัวเอง
ว่า เอาเจ้าคือว่าซ้ำไม่ค่อยเลยพระบิดา
บาด
เจ้าเอาเลยเถอะ
ติดรถมันติดรถ
บาด
แต่มันก็หายไปไหนไม่รู้
อยู่ในหาในสองตัวพระบิดา
Unstoppable.
อืม ขนาดอีกขนาดอีก
skill cooldown อยู่
ขนาดของเขา
พบศัตรูแล้ว
ร้อยห้าสิบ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 สวย
เฮ้ย
กิดกิดเอากันเถอะ
มันยังไงจะได้วะ
บ่ได้บ่ได้วะ พระบิดาได้ไปบักเดียวนึง <laughs> โอ้ยพระบิดาก็เจ้าซ้ำไปข่อยมันจบเลยเนี่ยเมื่อกี้
เอาแต่พระบิดา
เออพระบิดาพอจบเลยวะเอาจบบ่พระบิดา
อืม
พระบิดาบักเดียวนึงแหม่ข่อยอุตส่าห์ปล่อยเจ้า
เจ้าพระบิดาตาย
โอ้ย
แล้วคิดผู้เดียว คิดสู้ๆ
เก็ตกินลงมันเหรอเก็ตถ้าใครกูซ้ำบักนั่นมันก็จะได้จบตะโดดแล้วเบียบ
ไม่
เทื่อดากูสิซ้ำ
มันอยู่มันอยู่หลังรถเลย ทำไม่ได้
ยิงรถมันห่างกันวะพี่ดา เก็ตมันตามออกมาแล้วเก็ต ว้า ไปโอ้ยหลุดจากสี่ซ้ำให้แล้ว
มันรูดของไปแล้วมันรูดของไปแล้ว
Rampage.
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้อีกตัวนึงอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
อยู่บ้านเป็นตัวตัวนะ
มันสองตัวมันสองตัวลงพี่ใส่ฟ้ามัดบักไหนเอาฟ้ามัดได้ไปวะบักคานี่แน่นอนนี่มึงอยากส่ง
บ้านโน้นบ้านนี้มีตัว
ไปตรงนั้น
บ่มีบ่เอา
ไปไหน
เออเออเออ ว่าว่าว่ามันจะก่อน
พระบิดาอย่าอย่าอย่าพากันเก็บของโดนอย่าเก็บของโดน อย่าเก็บของโดน มันอยู่ไหน ไปเรื่องหลวงพี่เปล่าซอยข่อยนะ
บ้านบ้านชมพูนู่น
อย่าเก็บของโดนอย่าเก็บของโดน
บ้านฟ้าชมพูอ่ะ
Thanks.
ไปเนาะ
Killing spree.
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
สองแปดห้าสองแปดห้า
โอ้ยความวัดกี่ได้ตายจ้ะ
บักตัวไหนเอาฟ้ามัดข่อยไปวะฟ้ามัดสามแม่สมบัก
อ๋อยังยังไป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  กี่ได้พวก
นี่เลยฟาร์มาศาสตร์เลยเขาเป็นเนี่ย
ไม่เอาไว้ข่อยพี่ล็อกพี่เจ้าเว้ยต้องให้คนเทียบเรียน
อ๋อยัง
เนี่ยมันต้องให้คนเทียบเรียน
กี่ได้พวกเขายิงคนมาตายเลย
เนี่ย
ไปสุดไป ดาวหนึ่งเอาตัวนึง
หลังเขาลงพี่หลังเขา
ยิงไม่หมดนะ
ทางตุ๊บกันเหรอไม่ได้คิวเมื่อกี้
ใช่ใช่มัน
Killing spree.
เขาบอกว่า
แรงนะครับ แรงนะครับลงแรงนะครับ
แต่มันจอยว่าอยู่ดิชัว
Killing spree.
เขาบ่หันป่ะบ่มีแนวดีแต่กูแนวดีนี่วะบ่มี
โอ้โห บอกว่า
มันยิงดากมันยิงดาก
ว่าทัดถอยตายวง ไปเด้อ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 
โอ้ยบักควยเอ้ยเออตายเออกูก็ตายบักปอบแม่งกลุ่มยิงตะกุยบักฮ่านี่ตายซะมึง
Killing spree.
แม่มึงเอ้ยอยู่หลังก้อนหินเนี่ยมันก็ตายแล้วนี่เรียบร้อยโอ้ยบักปอบมึงเอ้ยอยู่ปอกปอกอยู่เอ็มยี่เก่ามันน่ะ ไปอ่ะ มันแตกแล้วมันแตกแล้วเลยเลย
ไม่ตายเลยว่ะ ตายเลยใช่ไหม
จะมายิงซอยพระอันบ้ากิดเนี่ยพระบิดามันมันตายแล้วมันตายแล้ว เจ็บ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 ครับนานี่เจ็บครับ มาไม่ได้เอาไป ป่าไส้ป่าไส้เหรียญไส้แล้ว สวย
นี้มันต้องเด่นมาคิดมันต้องเป็นไงเป็นไง
มันจะชุบไปของระวังนะ สวย
โอ้ยคือเมื่อนั้นเมื่อนั้นได้ไปโง่คือมันคิดเด่น
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำสวย
<laughs> แต่ว่ามันมันคิดว่ะ
ว้าว
ขนาดนี้ครับ
เออ สวยเอาไปเออกิดกิดโอ้ยเสด็จเสด็จ
อย่า
บริเวณประกลางเด้อเก็บเอามันเก็บเอามันเก็บ
มันถึงฮัก
เออเก็บอ่าจากไหนเอ๋จากหว่าดีครับเปล่ากิดจิตจับใส่บ่แบบเออพระบิดายังไงครับปากข้าไปเลยพระบิดาบอกแมวมันก็ไม่ เออ เออก็มาดีว่าจะปุ๊บพุ่นเลยสเต็ปตั้งไอ้ว่าสองหน่วยเป็นไหน
แม่นธรรมดาเลยเป็นดีๆล่ะ
เออ
ไอ้พวกข้อมันเด็ดเนี่ย
สองหนึ่งแล้วเกตสองหนึ่งแล้วเกตเหลือบักนี่ครับบักนั่นเหลือบักนั่นครับบักนี่อ่ะจ้าจ้าจ้ายิงไว้ก่อนโอ้ยหาคู่มันไงวะคู่คู่คุณวะก็มาดิสองหนึ่งก็มาดิอยู่นะบ่ได้ยันหลายดอก เกตมันยิงถึงได้ละเกตก้อนหินก้อนหินเกตจึ๊บปุ๊บเรียบร้อยก็มาดิอยู่นะเกตเออจึ๊บอืมเกตเออซึบปุ๊บเกตเออจึ๊กกึกปึ๊บปั๊บพุ่นแหละสเต็ปแมวไงวะนะก็มาดิกิดบอกหลอกล่อให้ตายใจพุ่นวะ
ในหัวมันคิดในหัวมัน คิดมันต้องสเต็ปจะสิ
เออ
บ่แม่นบักคิดมันสิสเต็ปแดนไปงง
ก็มาดิกิดบอกเออจะปุ๊บก็มาเสียบักผีปอบพุ่นวะเออมึงเข้ามาเพี้ยนมึงมาสิเพี้ยนพุ่นวะจะเอาเหรอสองหนึ่งอ่ะอ่า
มันเล่นเหลี่ยมเอาเหลี่ยมปัก
ยิงปืนระเบิดแต่มันคิด
เออมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมใจเย็นเกตใจเย็นฮะ
เฮ็ดยิงปืนระเบิดแต่มัน
เออใจเล่นตามสูตรเลยตาเกตเล่นตามสูตรเอาแล้วจังหวะนี้บ่าวกิจจิตแจ่มใสครับงวกซ้ายงวกขวางวกหน้างวกหลังยิงไประเบิดอูดมันไปกิจ ทั้งหน้าแล้วกิจจ่าเอ๋แล้วเออเออมันบอลูกิจไอ้กิจมันบอลูกิจกิจมันบอลูอีห่ามึงนางแม่ก็เออถือระเบิดผู้ใดบอลูเออดิจิตอลลบพันยาได้กิจสวยอยู่ตรงบ้านเขามาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหบ่าวกิจครับสองหนึ่งไหวหรือเปล่าครับจังหวะนี้
น่าเกลียดที่ชอบใจ
เออ มันกำลังอ้อมกิจมันกำลังอ้อมมันบอกเก่งมันบอกเก่ง เออจะปึ๊บ
มันเก่งเติบอยู่ไหน
กิจจะเอาได้กิจอาจ้าจ้าจ้าบักคัดเออถือสิบสี่บักคัดโอ้ยมันคือเก่งนะบักดิคือจะปึ๊บหลอกล่อเพื่อนวะ
มันเก่ง
จึ๊บหลอกล่อเป็นไงล่ะดิจิตอลรู้จักไหมนี่ดิจิตอลหลอกล่อเพื่อนวะเออ
นี่บักย้อนเลย
อืมเป็นไหนหมอบักสองบักนั้นบักกล้าเข่าได้เฮ้ยบักข้าน่ะมันคือส่งดิจิตอลครั้งเดียวนะ สองบักนั้นคุยกันแล้วมันดิจิตอลขนาดวะโอ้หมอนี่มันจะปั๊บโดดิจิตอลดิจิตอลบ่ล่ะเอาแล้วไปนะเก็ตดิจิตอลดิจิตอลอีกแล้วเหรอวะเนเออดิจิตอลโอ้ได้ตอนบ่ตอนยึดไปแล้วเข้าห้องน้ำเมื่อกี้หรือจังไหนขึ้นตั้งเฮือนจ้าเอ๋มันโอ้ยโคตรแมวมาจ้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 าเอ๋จ้า
เป็น
ไอ้วอหมด